ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ กับเฮาสิมาหางหนูนะครับ กับป่าหญ้าคาข้างคูน้ำ ข้างคลองครับ นี่ เดี๋ยวเฮาสิเริ่มดักกันเลยเนาะพี่น้อง โดยที่ว่าสิมาอ่อยพร้อมนะครับ อ่อยแล้วก็วางขี้ไต้พร้อม แล้วก็สิมีน้ำยาหัวเชื้อนะครับ อย่างดีนะครับ เดี๋ยวถ้าสิมาลองเบิ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเฮาหาหมายข้างคลองข้างคูนี่แหละครับ นะ สามารถชมกันครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ กองเขา โอ้ย เขาน้ำนะครับ นี่ แบบโมดิฟายครับ แบบโมดิฟาย อันนี้โมดิฟายมาแล้วครับ ของไอ้อาจารย์ลูกจ้างอิสระนะครับ ที่ขอแบ่งเพิ่นมาใส่นำนะครับ สิมาลองเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งครับ เหยื่อขี้ไต้ แล้วก็อ่อยพร้อม เพิ่นก็สิมีหัวเชื้อมาให้นำนะครับ มาลองเบิ่ง ทั้งอ่อยทั้งใส่หัวเชื้อพร้อม ใส่ขี้ไต้เนาะ ครับ ก็ต้องมีระมัดระวังจักหน่อย กองเขา อ่อยพร้อม จักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง มัดไว้ครับ กันมันแล่นหนีนะ จั่งค่อยทำให้ลุ้นนำกันครับ เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เฮาก็สิหมายไว้ครับ ห่างนำคูน้ำไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันครับ มีหม่องโพนหม่องหยังสิมี ตามคูน้ำไปนี่แหละครับ จั่งจะมาชมกันว่าสิมีบ่มีเนาะครับเนาะ ครับ เฮาดักแล้วมันก็สิหมายไว้นะครับพี่น้อง กันลืมครับ ไปครับ ไก่ใส่กระมัดเลยครับ ครับ 6G ครับ เชือกไต่หนูครับ หัวเชื้อดักหนูนะครับ ของอาจารย์อิสระนะครับ แล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จั่งพอสามารถยามกันมื้อแลงครับ